เฮ้ยไบร์ทกินเหล้าเปล่า
วันนี้กูติดเคลียร์งานว่ะ
จองโต๊ะเรียบร้อยหน้าเวทีนะเพื่อน
ฮะฮะฮะกูทำงานไม่น่าไป
สามทุ่มเจอกันเดี๋ยวให้เบิ้มไปเอาโต๊ะให้ก่อน
เฮ้ยไม่น่าสะดวกว่ะน้ำมันรถก็หมด
เออเดี๋ยวกูไปรับไปพร้อมกูแล้วกัน
แฟนกูนัดกินข้าวอะดิ
มึงไม่มีแฟนไอ้ไบร์ทมึงไม่มีแฟน
เออว่ะคนคุยนัดกินข้าว
งั้นให้มากินที่ร้านให้มันรู้จักกับพวกกูด้วยร้านนี้กะเพราอร่อยตอนนี้มีโปรหนึ่งลังแรกคาโบนาร่าหนึ่งจานด้วย
<laughs> ไม่แถมเฟรนช์ฟรายให้กูด้วยแหละเฮียกูไม่ไปเพื่อนกูขี้เกียจกูเหนื่อยกูเพลียกูทำงานมาทั้งวันแล้วเนี่ยพรุ่งนี้งานเช้าอีก
กี่โมง
แปดโมง
กูหกโมงแห่หน้าเข้าโบสถ์ด้วยกูยังไหวเลยเพื่อนคนเรามันอยู่ที่ใจว่ะไปเถอะเพื่อนนานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้ hang out ด้วยกันน่ะดื่มด่ำกับเสียงดนตรีแนวคลาสสิกกับบรรยากาศชิลๆ
ชิวเฮียอะไรกูเห็นมึงเต้นตีนหลุดทุกรอบแหมมาทำทรงชอบคลาสสิกไอ้เฮียกูเห็นมึงลุกเต้นแต่เพลงไม่ห้าง
เออนั่นแหละนี่มันที่ของเรารันวงการหน่อยสิวะตื่นไหวอยู่แล้ว
ไหวดิมึงอะแดกเหล้าอยู่ครึ่งแก้วนอกนั้นแดกแต่เอ็นไก่ทอดไอสัตว์เหล้าเนี่ยกูกูคนเดียวเลยไอเวรกอกปากอยู่คนเดียวเลยเช้ามากูเยี่ยวเป็นเหล้าส่วนมึงอะเยี่ยวเป็นเฟรนช์ฟรายกับเอ็นไก่เฮียอิ่มยันเช้า
เออเออเออโอเคโอเคไม่ไปก็ไม่ไปเรื่องของมึงแต่ได้ข่าวมาว่าทองกวาวรุ่นน้องที่มึงชอบอะมาด้วยนะ
อีกสิบนาทีถึง